สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบห้า รายการ มีทั้งงานมือหนึ่งและหลุดจำนำค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านตั้งราคาไว้เป็นราคาสุทธิแล้วนะคะ เราไม่ได้บวกไว้เยอะ ไม่ได้บวกไว้เผื่อต่อรองค่ะ ขอคุณลูกค้าซักถามเป็นรายละเอียดของ สินค้านะคะ หากเรื่องราคาขอให้พิจารณาตามราคาที่ตั้งไว้ค่ะ ร้านค้าทำงานคนเดียวในทุกแพลตฟอร์ม คือทางเพจ Facebook YouTube Line TikTok และ Instagram ค่ะตั้งราคาไว้เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ สินค้าชิ้นแรก สร้อยคอทับทิมสยามล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ยี่สิบแปดจุดแปด กรัม ประดับเพชรรวม สามจุดห้าสอง กะรัต ทับทิมสยาม สิบแปด เม็ด รวม สิบหกจุดศูนย์เก้า กะรัต สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด เซน ยาว สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ช่วงทับทิมล้อมเพชรยาว เก้าจุดห้า นิ้ว ราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยที่ใส่ออกงานแล้วดูโดดเด่นสะดุดตาค่ะ สร้อยโอปอทรงหยดน้ำประดับเพชร จี้แพลทินัม เก้าร้อย สายแพลทินัม แปดร้อยห้าสิบ น้ำหนักชั่งรวม ยี่สิบสอง กรัม โอปอออสเตรเลีย หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัต ประดับเพชร เม็ดใหญ่เม็ดละ เก้า ตังสามเม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดหก กะรัต จี้ขนาดกว้าง สี่จุดห้า เซน สูง ห้าจุดสาม เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย สร้อยยาว ยี่สิบ นิ้ว ราคา หกหมื่นหกพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำของญี่ปุ่นนะคะ ด้านหลังจะต่อกะรัตของโอปอไว้ว่า หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัต เป็นงาน setting สวยหวานค่ะ กำไลเพชรครึ่งวง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสองจุดแปด กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สิบห้า ตัง สิบห้า เม็ด รวม สองจุดสองห้า กะรัต หน้ากำไลกว้าง ศูนย์จุดสาม เซน กำไลทรงวงรี เส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง ห้าจุดหก เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและ ตัวล็อกค่อมก้านกำไล รอบวง สิบเจ็ดจุดสาม เซน ราคา หกหมื่นหกพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรใหญ่ค่ะ เม็ดละ สิบห้า ตังค์และเพชรขาวไม่ติดนวลเลย เป็นงานที่ใส่ประดับข้อมือแล้วดูหรูหรา เพชรแต่ละเม็ดสวยไฟดีค่ะ เป็นงานมาตรฐานที่ใส่ติดข้อมือใส่ออกงาน เป็นงานที่ใช้งานได้บ่อยๆ setting แบบนี้ไม่มีเอาค่ะ แหวนเพชรกระจุกทรงชู เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดกลาง ห้า ตัง หนึ่ง เม็ด ล้อมด้วยเพชร สอง ตัง แปด เม็ด และบ่าข้างครึ่งตัง สิบ เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสองหก กะรัต หน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสองจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท การนำเพชรมากระจุกรวมกันและทำยกชูขึ้น เพื่อทำหลอกตาให้ดูเหมือนเพชรเม็ดใหญ่นะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting ดูสวยค่ะ และประดับบ่าข้างลงมา ช่วยให้ชิ้นงานดูหรูหรายิ่งขึ้นค่ะ งานชิ้นนี้หากเป็นเพชรเม็ดกลางใหญ่จะไม่ใช่ราคานี้ค่ะ แหวนเพทายล้อมเพชรแทปเปอร์ เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแทปเปอร์รวม ศูนย์จุดห้าสาม กะรัต เพทาย สามจุดสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยด้วยตัวเพทายค่ะ เป็นสีฟ้าสว่างและ เล่นแสงดี ทั้งเพชรแทปเปอร์และเพชรกลมที่นำมาล้อมก็ขาวและไฟดีค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบเพทาย งานชิ้นนี้เป็นงานของญี่ปุ่นนะคะ ตัวเรือนเป็นแพลทินัมค่ะ setting งานสวยหรูหรา การใช้เพชรแทปเปอร์เพชรแฟนซีมาประดับชิ้นงานจะดูสวยโมเดิร์น ใส่ออกงานทำงานก็ดูโดดเด่นค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสาม กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดห้าหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบหนึ่ง ราคา สองหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยหวานค่ะ โดยการนำเพชรมาเรียงรายและประดับเป็นรูปผีเสื้อค่ะ เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาดูสวยน่ารักค่ะ งานชิ้นนี้ก้านแหวนค่อนข้างบางนะคะ เรียนให้คุณลูกค้าทราบไว้ก่อน สินค้าทุกชิ้นที่นำเสนอวันนี้ที่เป็นแหวนสามารถปรับขนาดได้ค่ะ ปรับขนาดเพิ่มไซส์ละ สองร้อย บาทนะคะ หากลดขนาดทางร้านลดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ งานชิ้นนี้เพชรขาวไฟดีค่ะ แหวนเขียวส่องทรงหยดน้ำล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสอง กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต เขียวส่อง สองจุดหนึ่งเก้า กะรัต หน้าแหวนกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยน่ารักค่ะ โดยการนำเขียวส่องมาเจียระไนเป็นทรงหยดน้ำแบบฐานกว้างนะคะ และเพชรที่คัดมาล้อมเป็นเพชรที่ขาวไฟดีค่ะ เนื้อเขียวส่องก็มีเส้นพลอยตามธรรมชาติในเนื้อพลอยนะคะ แต่ว่าเขียวส่องภาพรวมคือดูใสสวยและไฟดีค่ะ งาน setting ทรงหยดน้ำก็จะเป็นทรงที่ดูสวย modern นะคะ งานทรงหยดน้ำเป็นที่นิยมของตลาดจิวเวลรี่ค่ะ กำไลข้อมือเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบหกจุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดละ ห้า ตัง ยี่สิบ เม็ด รวม หนึ่ง กะรัต รอบวง สิบหกจุดแปด เซน กำไลหน้ากว้าง ศูนย์จุดสาม เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท กำไลวงนี้เป็นงานที่ setting น่ารักนะคะ โดยการนำเพชรเม็ดละ ห้า ตังมาฝังเรียงเป็นหน้ากำไล ส่วนตัวกำไลเป็นทรงหลอดนะคะ ทำเป็นลวดลายเกลียว เป็นงานที่หนาแข็งแรงค่ะ ใช้ทองหนักบาทกว่าเลยนะคะ และเพชรที่ประดับบนงานชิ้นนี้เป็นเพชรที่ขาวไฟดีค่ะ กำไลตัวอักษรภาษาอังกฤษตุ้งติ้ง เรือนทอง เก้า เค หรือทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก หนึ่งจุดหก กรัม ประดับตัวอักษร M A H และ N ประดับเพชรที่ตัวอักษร N ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัต ตัวอักษรขนาด ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดแปด เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา เจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ ทองเป็นเส้นบางๆค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชร ดอกพิกุลตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสี่ กรัม จี้ประดับเพชรเม็ดละ ห้า ตัง หนึ่ง เม็ด สอง ตัง เก้า เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสองสาม กะรัต จี้กว้าง หนึ่ง เซน สูง สองจุดสาม เซน รวมขั้วจี้ ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย สร้อยยาว สิบหก นิ้ว สร้อยลายสองกษัตริย์ ราคา หนึ่งหมื่ เก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดย่อมย่อมไซส์กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ เป็นงานที่เพชรสวย ไฟดี สร้อยมาเป็นลายสองกษัตริย์สามารถถอดออกเปลี่ยนจี้ได้ค่ะ งานสองกษัตริย์สามารถใช้ได้กับจี้ที่เป็นหน้าขาวและหน้าทองค่ะ ที่ติดเนคไทด้านหน้าเป็น สิบแปด เค ขาวและพ่นทราย ด้านหลังเป็นสแตนเลสและแม่เหล็ก น้ำหนักชั่งรวม เจ็ดจุดเจ็ด กรัม ขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม คูณสูง สี่ เซน ราคา หนึ่งหมื่น บาท งานนี้เป็นงานนอกนะคะ งานมาในสภาพแน่นหนาแข็งแรงดี ตัวแม่เหล็กก็ล็อกได้แน่น เมื่อมาติดประดับบนเนคไทก็จะเพิ่มความภูมิฐานในการแต่งกายยิ่งขึ้นค่ะ ลวดลายด้านหน้าทำเป็นสีขาว ลายม้วนและพ่นทราย สีขาวและสีทองดูตัดกันลงตัวค่ะ ใส่กับเนคไทสีไหนก็ดูดีค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรดอกไม้ สร้อยทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จี้ทอง สิบแปด เค น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดหก กรัม จี้ประดับเพชรกลางเม็ดละ สิบ ตัง หนึ่ง เม็ด สี่ ตัง ห้า เม็ด และ หนึ่ง ตัง สิบห้า เม็ด จี้รวมเพชร ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัต จี้ขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง หนึ่งจุดสี่ เซน สร้อยยาว สิบหกจุดแปด นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เพชรสวยเล่นไฟดีค่ะ และ setting เป็นลวดลายดอกไม้ เป็นงานสวยหวานน่ารักที่สามารถใส่ติดคอได้ตลอด หรือใส่ทำงานใส่เที่ยวลำลอง งานแบบนี้ซื้อแล้วได้ใช้ค่ะ เป็นงานที่ใส่ได้ในทุกๆวันค่ะ แหวนเพชรฝังสอด เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสอง กรัม เพชรเม็ดกลางเม็ดละ ยี่สิบแปด ตัง ด้านข้างอีก สามสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดห้าแปด กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรเม็ดกลางค่อนข้างใหญ่นะคะ เม็ดละ ยี่สิบแปด ตัง และเป็นงานที่เพชรสวยขาวไฟดีค่ะ เป็นงานที่ใช้เทคนิคการฝังแบบฝังสอด ไม่มีหนามเตย คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องการใช้แล้วเกี่ยวเสื้อผ้า หรือเพชรหลุดหายค่ะ สร้อยคอเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดแปด กรัม ประดับเพชรหลายขนาด มีตั้งแต่เพชรเม็ดละ สิบ ตัง เจ็ด ตัง หก ตัง ห้า ตัง สี่ ตัง สาม ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กะรัต จี้กว้าง สี่ เซน ระยะสูง สาม เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สี่หมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting ที่มีความละเอียดละออมากค่ะ คัดเพชรหลายๆขนาดมาประดับชิ้นงานให้ดูมีรายละเอียด ชิ้นงานเคลื่อนไหวได้ ก็จะดูมีความอ่อนช้อยของงานตุ้งติ้งค่ะ ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยหวานค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเพชรลูกโลก เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบหกจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรลูกโลกรวม หกจุดห้าศูนย์ กะรัต แหวนหน้ากว้าง สองคูณหนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท งานนี้เป็นงานหลุดจำนำของประเทศอินเดียนะคะ เป็นงานหน้าใหญ่ที่มีการฝังเพชรในทุกแนวของตัวก้านแหวนค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะ ชิ้นงานมาในสภาพแน่นหนาแข็งแรง ทองหนักกว่าบาทเลยค่ะ เป็นงานที่ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูโดดเด่นดึงดูดสายตาของผู้พบเห็นค่ะ ชิ้นงานนี้เป็นงานที่ฝังตัวเรือนด้านข้างด้วย การปรับขนาดแหวนจะต้องถามช่างว่าปรับขนาดได้กี่ไซส์นะคะ แต่ถ้าให้ดีคุณลูกค้าที่ไซส์ ห้าห้า งานชิ้นนี้ก็เหมาะค่ะ แต่หากต้องปรับขนาดทางร้านขอเช็คก่อนว่าปรับได้หรือเปล่านะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ